Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้เดนจะมาพูดคุยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่กำลังถืออยู่ในมืออยู่ตอนนี้นะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ อาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะคะ ตามสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Twitter ไลน์ หรืออะไรต่างๆนะคะ คือผลิตภัณฑ์ที่เดนถืออยู่ในในมือตอนนี้นะคะ จะเป็น แชมพูแล้วก็ conditioner นะคะ ที่สกัดมาจากสมุนไพรแท้นะคะ มากกว่า สิบ ชนิดเลยนะคะ แล้วก็เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ แล้วก็กำลังโด่งดังมากๆในตอนนี้นะคะ คือตัวผลิตภัณฑ์นะคะ สกัดมาจากสมุนไพรไทยแท้นะคะ แล้วก็ธรรมชาตินะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีส่วนช่วยทำให้เส้นผมนะคะ แข็งแรงนะคะ เงางามนะคะ ลดอาการขาดหลุดร่วงของเส้นผมได้นะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงหนังศีรษะให้สะอาดนะคะ ลดปัญหาของรังแคนะคะ แล้วก็มีส่วนช่วยชะลอผมนะคะ ไม่ให้หงอกก่อนวัยด้วย หลายๆคนน่าจะชอบนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ นำออกมาวางจำหน่ายค่อนข้างที่จะ ได้หลายเดือนแล้วล่ะค่ะนะคะ แล้วก็โด่งดังมากๆตอนนี้ในท้องตลาดนะคะ แนะนำลูกค้านิดนึงว่าพยายามเลือกนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของแท้นะคะ แล้วก็จากตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องเท่านั้นนะคะ ลักษณะของขวดนะคะ จะเป็นขวดแบบนี้นะคะ ตามที่เดินถืออยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ขนาดบรรจุนะคะ จะอยู่ที่ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ เลือกซื้อกับผู้บริโภคที่คิดว่าเป็นของแท้ละกันนะคะ